ลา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 เอ้าสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเล่นกับ PVP นะ เป็น เอาอ๋อไม่ได้ว่าเขาตายคนนั้นเลย คือเป็นผู้เล่นที่เก่งมากๆนะเก่งก็พอๆผมเลยนะ หายากมากเพื่อนผมเนี่ย โอเค หายากมากเพื่อนแบบนี้ ไม่มีโอกาสไปเล่นกับเขานะ ซึ่งจะเป็นยังไงคือ โยนทิ้ง Hello เหมียน Hello เหมียนลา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 ผมมีชื่อเกาะน้อยกว่าเดี๋ยวเข้ามาสู้ดีไหม โป๊ะเชะ ลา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 เฮ้ยไม่ใช้ไฟโอ้โหโทษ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 ดิ combo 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 โอเค โอ้โห เกือบตุยหรือไม่ล่ะไปสาบเขาได้อะ แบบว่าภาษาไอ้คนนั้นมันภาษาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่น่าใช่อะ เย้ โอ้ยเกือบตาย สวัสดี PVP ไม่ PVP อยากตายใช่ไหมไม่ใช่ โอ้ my god เกือบ เกือบเกือบเมื่อกี้เขามามอนด้วยนะว่าจะรวดหรือเปล่า skin เขาโคตรเท่เลยนะมันสีแดงสีแดงๆนะทุกคน โอเค เต็มเต็มเซ็ตจมตามติม เหลือ something is one hello boy I am the city of friend ในหุ่นยาเอ้ยไม่ใช่ เอ้ยพี่กิต พี่กิตพี่กิต PVP ติดพี่กิตเอ้ยมันมี knockback มันมี knockback โอ้โหมันมีน็อตโอ้ติดติดติด มี knockback ว่ะทุกคน โหพี่ตกมาแล้วพี่กิต PVP โอ้โอ้โอ้ เอาตายปะไม่ตายไม่ตายโอเคตายอยู่ดิ ไม่เอาดิไม่เดี๋ยวขอร้อนอย่า มาทางนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าโอเค อันนี้ก็ไลฟ์สดนะ อย่ามาทางนี้เนี่ยเฮ้ย ไม่พร้อม ไม่มา มันเหลือทีมมันกับทีมผมไม่หว่าห้ามแพ้เด็ดขาดนะเพราะว่าการเสียสละของ PVP เราไปโบะเลยดีกว่าว่าหัวใจเราพร้อมแล้วนะ โอเคดูท่ามันเก่งนะทุกคนมันเก่งแน่ๆอ่ะทุกคน จึ๊บจึ๊บปุ๊บปั๊บปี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 ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปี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 ๊บเอ้าพีพีแฮดคอนออฟไลน์โอ้โหเล่นแค่แป๊บเดียวเองทุกคนเล่นหนึ่งตายน่ะ โอ้ โอ้เจ๊บปั๊บปั๊บปี๊บปี๊บปุ๊บปั๊บปี๊บปี๊บจึ๊บ จึ๊บปั๊บปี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 ๊บปุ๊บปั๊บปี๊บปี๊บจึ๊บปี๊บปี๊บปี๊บปุ๊บโอ้ เอาหนีหนีเกือบตายแล้วเกือบตาย เฮ้ยอย่าโอ้โห เฮ้ย โอ้ยไม่พูดอะไร เฮ้ยพี่ปูพี่น้องปลายถึงเพื่ออะไรเนี่ย โอ้เจอได้แบบเดียวเลยนะ โอ้ยน้องไหลไม่หยุด มามันกลับนะมันกลับมาเลย ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นมันลุ้นมันลุ้นมันลุ้นเกจังหวะนี้ combo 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 ได้ดี combo ได้ดีบนซ้ายขวา combo ซ้ายขวา combo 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 ซ้ายขวาหน้าตารางเมตร30ตารางเมตร50องศาจะพูดอะไรวะเนี่ย พูดหมดแล้ว30ตารางเมตร50องศาเซลเซียสเอ้ย พอดีโอเค โอ้ GG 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 G เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเลยนะเหนื่อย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  เหนื่อยมากเลยนะครับเหนื่อยมากเลยนะครับเหนื่อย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  เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย40มิลลิลิตรครู พี่พี่เอ้ย เออ ใช่มันเด้อ เอ๊ะเดี๋ยวอะไรแบบทุกคนเมื่อกี้อะไรอ่ะ ฮะเดี๋ยวนะ ป้าป้าซ่อน073วิแค่ก หมายม่านเฮ้ยระบิพาย ระบิพายจะสอนหนึ่งสอนเลยระบิพายนี่หว่าเอ้ย โอเค ก็ คลิปนี้มี เท่านี้ไหมโอ้โห5 นาทีเองเนี่ย โคตรจะ5 นาทีเองอะ มันแป๊บเดียวเองอะทุกคนพี่ ได้ไหมหรอ ทำไมนะโอ้ยจุจุจุ พี่เขายัง มันขึ้นว่าออนไลน์นะแต่ที่จริงเขาออฟไลน์อยู่แล้วค่ะทุกคน นั่นเดี๋ยวเรามาไม่เล่นอีกตาแล้วกันเฮ้ยพี่พูดอะไรเรามาไม่เล่น ไม่เล่นเออไม่เรามาไม่เล่นอีกตา มา เมื่อกี้ผมว่าผมกดผิดนะ กดผิดจริงด้วย โอ้ยหิวขนม โอ้ยหิวมันกินข้าวเลย โอ้ยหิวมันนะ ลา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  ลาลาคือ pickedPVP อ่ะเขาเปลี่ยน skin ไปเรื่อยแล้วผมก็นั่ง cap skin เขาแล้วก็มาแต่งมันทำหน้าปกอีกโอ้โห ยุ่นยากระบะเย็น <laughs> ยุ่นยากระบะเย็นทุกคนบอกเลยว่ายุ่นยากระบาดเย็นโคตรๆเลยนะ โคตรยุ่นยากระบาดเย็นอ่ะมันก็ใช้ skin เดิมๆมันไม่ได้เหรอ โอ้โหคนนั้นโคตรเท่เลยทุกคนคนนั้นอ่ะเฮ้ยอิจฉาอิจฉาไม่อิจฉา เฮ้ยเดี๋ยวจะตบให้ล้วนเลยเอ้ยทิ้งผิด ทีวีเอะทำเพื่อโอ้เกือบตายเกือบตาย จิ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วขโมยของผมหมดเลย จนตา ฟันเมื่อกี้เอาผิดแอดวันหน้า โอเค ปั้ม เป้ม ซ้ำเต็มเลยดีกว่าเฮ้ยไอเนี้ยขโมยของเหรอนะฮะขอตบหน่อยปุ๊บ โดน ให้ผมกินเหรอ โหอดเนี่ย ผมว่าผมจะคาบขนมปังซะอีกเหนื่อย ผมอยากคาบขนมปังอ่ะ อดคาบแล้ว จะกินขนมปัง อ่ะเอาเป็นว่าแทะฟานกิน คาบขนมปังไม่ได้ช่างมันเถอะ ทุกคนเดี๋ยวผมจะ ผมทำ challenge ไอ้นี่ดีกว่า ทำ challenge แอบอยู่ในบ้านนะทุกคนมา เอ้ยโอ้ยอย่าอย่าจึ๊บปุ๊บปุ๊บบัดจึ๊บ เกือบ เกือบ มาทำ challenge แอบอยู่ในบ้านเดี๋ยวดูว่าผมจะรอดไหม มาแอบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห ทุกคน โอ้ย ทุกคนใครมันมาขุดหลุมไว้ตรงนี้วะเนี่ย เสียงไหมเสียงไหม ใครมันมาขุดหลุมไว้วะเนี่ย โอ้ แอบเฮ้ยมันเห็นเอาทีมเดียวกับเรา เดี๋ยวผมจะไป jump scare มันนะ โอเคเฮ้ยผมน่าจะทำคลิปมาแบบแอบผู้เล่นอะไรอย่างงี้ น่าจะทำคลิปนะ แบบว่าคลิปสไตล์แอบผู้เล่น เอามันกลับมาทำไมอยู่วะเนี่ยถามจริง จะทำเป็นแบบอ้าวอยู่ทำไมอยู่ดีๆโผล่มา อ้าวทำไมอยู่ดีๆหายไป แอบเพื่อนกันเพื่อน เอาลูกธนูหาย โห เฮ้ยแอบแอบแอบ เนี่ย โอเคตอนนี้ผมได้แอบเพื่อนเรียบร้อยเอาเพื่อนหาย เพื่อนหาย โอเคตอนนี้เหลือแค่3ทีมนะผมควรจะกดขึ้นไปเลยปะ ขึ้นไปเลย เพื่อนมันใสอ่ะเอ้ย ลูบิพายนี่ขวาแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยเตียนลูบิพายเอามาขโมยขโมยขโมยเตียนลูบิพาย เมื่อกี้เพื่อนมันขึ้นไปได้ไงวะมันต้องตอบบอกขึ้นมาได้แน่ เอ๊ะ ล้วนมันขึ้นไปได้ไง เนี่ยอ้าว สวัสดีครับผู้สวัสดีครับผู้ <laughs> ไปแล้ว Let's go จะปึ๊บปึ๊บ ทุกคนตอนนี้เพื่อนกับผมกำลังแอบอยู่นะ แอบแอบแอบ เฮ้ยอย่ามาทางนี้ดิอย่ามาทางนี้ดิ ว่าระเบิดรัวๆ โอ้ เราขึ้นไปหาเพื่อนเหรอเดี๋ยวเพื่อนสงสัยว่าเราหายไปไหน ขึ้นไปทำไมวะเนี่ย โอเคมาดูกันว่า challenge เราจะรอดหรือเปล่า นะ เดี๋ยวผมจะทำได้ไหมเนี่ย ผมเคยทำกับรูบิพายตอนนั้นนี่ใช้ได้ โอเคผมเคยทำกับรูบิพายตอนนั้นนะทุกคนไม่รู้แต่ในช่องอื่นนะไม่ใช่ช่องทีนูฟินนะไม่บอกหรอก <laughs> ผมเคยทำกับรูบิพายในช่องอื่นนะเอ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยว่ะ เพื่อน นี่นะเรามีกับดักชิจูโว ระดับ KiddyMuffin สอน เอ้ย ฮัลโหลไหนชีวิตอยู่โอเคมันไม่มาไม่มา เอ้า กับดักกระจอกด้วยว่ะ อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยไม่ดีเลยนะไม่ดีเลยโอ้ my god my god I help hey please help me help me please help me นี่นี่นี่หนีดิรออะไร หนีดิ เฮ้ยเออนั่นแหละมาผมไม่มีบล็อกเลยอ่ะ ไปหนีดิรออะไร <laughs> เพื่อนเป็นศพเนิน โอ้ไม่มีบอทดิ มันตามมามันตามมามันตามมา เร็วๆดิ ตามมาตามมามันตามมามันตามมามันตามมาขโมยขโมยเฮ้ยนี่ดินี่ดิมันตามมาเฮ้ยมันมี knockback จากการฆ่าของเมื่อกี้ โอ้โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมขอฝากข้อความนี้ถึงอลันเพื่อนผมที่โรงเรียนเองว่า อย่าลืมขี้ระเบิดพวกนี้ด้วยไปละ เมื่อยเอ๊ะทุกคนอลันเขาสัญญากับผมว่า คือเขามีช่อนของตัวเองด้วยนะชื่อว่าช่อนไม่บอกแล้วไม่บอก <laughs> ไม่บอก ชื่อว่าช่อนอะไรสักอย่างนั่นแหละนะคือเขา subscriber ไม่ค่อยมีผมก็พยายามสอนเขานะแล้วเขาสัญญากับผมว่า เขาจะลงคลิปตอนวันเสาร์ซึ่งผมก็จะดูถ้าเขาไม่ลงคลิปแล้วก็ ได้ <laughs> มาดูว่าเขาจะลงคลิปกันหรือเปล่านะทุกคน มาเลยเย่เอาทำไมไม่รวดเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ไม่รวดไม่รวด สอนเทที่สอน เฮ้ยไม่เอาเอาใหม่เทสาม โอเคเทนี้ล้วนไปเอาไม่ผิดคลิปอีกโอ้ยเดะสิ